ห้า สถานที่ยอดฮิตขอพรด้านความรักรับวันวาเลนไทน์ หนึ่ง พระตรีมูรติ หน้าตึก เอ็มไพร์ทาวเวอร์ กรุงเทพมหานคร สามารถขอพรได้ทุกวัน เครื่องสักการะคือขนมนมเนยต่างๆ และดอกกุหลาบสีแดง ห้ามถวายอาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และไข่เด็ดขาด สอง วัดพระศรีอุมาเทวี หรือวัดแขกสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร เทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมักมาขอเรื่องความรักและเรื่องการขอบุตร ในทุกๆปีจะมีการจัดงานพิธีนวราตรี พร้อมขบวนแห่พระแม่อุมาเทวีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เป็นพิธีที่เก่าแก่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพระเวท มีพิธีบูชารวม สิบ วัน สิบ คืน พร้อมกันทั่วโลก สาม ท้าวสุรนารี ย่าโม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ขอพรได้ทุกเรื่อง ยกเว้นขอไม่ให้เป็นทหาร เพราะจะไม่สมหวัง และเชื่อกันว่าย่าโมชอบเพลงโคราช บางคนก็จะจ้างพ่อเพลงแม่เพลงมาขับร้อง เมื่อได้รับพรสมดังหวัง สี่ ศาลเจ้าแม่เขาสามมุก อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีอายุกว่าร้อยปี ผู้ที่ไปขอพรด้านความรักจะเขียนชื่อตนเองกับคนรักไว้บนว่าว แล้วแขวนไว้บริเวณศาล โดยเชื่อกันว่าเจ้าแม่สามมุกจะดลบันดาลให้ทุกคู่รักสมหวังและไม่พลัดพรากจากกัน ห้า แม่นาคพระโขนง หรือย่านาค วัดมหาบุตร เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่จะมาขอพรเรื่องความรัก ขอลูก ขอโชคลาภ และขอหวย และห้ามปิดทองที่ใบหน้า ดวงตา ริมฝีปาก ให้ปิดทองย่านาคที่ฝ่ามือ ทั้งห้าสถานที่นี้โดดเด่นมากในเรื่องขอพรด้านความรักให้สมหวัง รวมถึงสามารถขอพรในเรื่องของการงาน การเงิน ความสำเร็จได้อีกด้วย โดยตั้งจิตให้แน่วแน่ ขอให้สิ่งที่ตั้งใจสำเร็จสมหวังดังปรารถนา เพื่อนๆคนไหนได้ไปมาบ้างแล้ว เม้นมาคุยกันหน่อยนะคะ ว่าได้เรื่องอะไรกันมาบ้าง และถ้าใครยังไม่ได้ไปก็ขอให้ทุกคนโชคดี ได้รับสิ่งที่ปรารถนาดังที่ตั้งใจเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ